เป็นคำถามชุดเดียวกัน แล้วก็ตอนนี้มีมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เรื่องนี้ผมจะขออนุญาต เอ่อ ได้อ่านนะฮะ ข้อเสนอแนะหรือคำถามเนี่ยในชุดเดียวกันในเรื่องนี้ที่ติติงทางภาครัฐมานะครับ คุณชนธิดาบอกว่ามีแผนจะจัดการกับคนเสี่ยงติดเชื้อที่ไร้จิตสำนึกอย่างเด็ดขาดไหมคะ แพร่เป็นวงกว้างมากขึ้นวงเล็บในเมือง คุณวิชัยบอกว่าเรื่องมาตรการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่ฝ่าฝืนประกาศทั้งไม่กักตัวเปิดร้านเหล้าเปิดร้านเกินเวลานะครับ เห็นไทม์ไลน์นี่มีการฝ่าฝืนพอสมควร ไม่เห็นมีการบังคับใช้กฎหมายเลย คุณกิ่งก้านใบดอกไม้บอกว่าอยากทราบมาตรการทางร้านเหล้าผับบาร์เห็นว่าไม่ให้เปิด แต่ไทม์ไลน์นั้นมาจากร้านเหล้าผับบาร์แสดงว่ายังเปิด แล้วคนที่เฝ้าระวัง แต่บางคนยังกินเที่ยวเปิดสถานบันเทิงอยู่เมื่อไหร่จะคุมได้ ถามถึงมาตรการหน่อยครับ นี่เป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ คือเรื่องของการมาตรการบังคับใช้กฎหมาย ว่าตำรวจเกียร์ว่างอยู่หรือเปล่า ทำหน้าที่นี้อยู่หรือเปล่าครับ ท่านรองผู้ว่าครับ
ครับก็ก็ที่ผมนำเรียนนะครับการทำงานเราก็ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มภารกิจนะครับ ในกลุ่มภารกิจการรักษาก็ทางสาธารณสุขในการป้องกันก็ ทาง ท้องถิ่นทางปกครองทางท้องถิ่นแล้วก็รักษาสุขนะครับ เดี๋ยวนี้ ปัญหาของเราเกิดนะคือการบังคับใช้กฎหมายนะครับซึ่งหน่วยงานรับผิดชอบก็คือ ถ้าถ้าอยู่นอกเขตเมืองนะครับ คือก็เป็นของปกครองเพราะว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมี มีทางนายอำเภอเขาดูแลอยู่แต่ถ้าอยู่ในเขตเขตเมืองอย่างเทศบาลนครมันไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ปกครองก็ไม่ได้ดูแลโดยตรงก็ ก็ต้องคือเราก็แจ้งไป ทางตำรวจภูธรให้เข้มงวดกวดขันกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ผลงานก็ออกมาอย่างนี้แหละครับไม่รู้จะพูดยังไงครับ